สวัสดีครับ ร้านช่างกิฟอ่างทองนะครับ มาอีกแล้วครับผม ZR50 นะครับ ZR50 นะครับ อาการนะครับ เปิดเครื่อง ติดนะครับ ถ่ายปกติแต่เวลาพับจอคือระดับนะครับ นี่นะครับจะพับให้ดูนะครับ พับจอขึ้นระดับนะครับ อาการนี้สายแพรขาดนะครับ กล้องยังถ่ายได้นะครับ อาการนี้สายแพรขาดเปลี่ยน 20 นาทีนะครับ รอรับได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ 50 55 65 นะครับ ช่างกิฟอ่างทอง เดี๋ยวมาดูหลังจากซ่อมเสร็จนะครับ ครับผมตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ สายแพรนะครับ อันนี้สายแพรเก่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองเทสกันดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองพับจอดูนะครับ ตอนแรกก็คือพับระดับนะครับ ตอนมา พับขึ้นนะปึ๊บ โอเค นี่นะครับ ไม่กลับหัวนะครับ พับลง เป็นจอนี้ พับขึ้น ถ่ายเซลฟี่โอเคนะครับ ใช้งานได้ ลองถ่ายก่อน โอเคนะครับ ติดต่องานซ่อมได้นะครับ ช่างกิบอ่างทอง โทร 094-426-9961 นะครับ สวัสดีครับ